พี่
สวัสดีค่ะ พบกับเราช่องพลายเลิศลักษณ์
จ้าเด้อ
นะคะ
เอางาม งาม เอาขางามกันสวย งามย่อแห้ง
สร้างกับคนละสีแม่กับลูกกับคนละสีแม่เป็นสร้าง
รัก
แดงลูกก็เป็นสร้างดำ
ครับงามกันครับงามกัน ครับ งาม งาม
เสียงหายไปใส่หมดน้อเสียงไปใส่เสียง
เบา เบา
โอ้
เบา เอาดัง ดัง ดัง เออนี่แม่ นี่เด้อจกปากเสียงแม่เสียงแม่เขาออกเสียงออกเสียงนี้ดีขึ้น
แม่ก็ออกเสียงงาม
ไป หาเลาะดีกว่า
แม่บ้านได้อาบน้ำอาบได้ก็เป็นสีนี้คือเก่าล่ะคุณแม่เขานั่น
สกปรกหมดแล้ว
แม่ซักเมื่อวานนี่เองหมวกแดงนี่
อ่ะพี่ถอยเดี๋ยวรุดเข้าไป
ไปไปไปเฮาไปเที่ยว
มามามาค่อยหาของมาฝาก
อ่ามาไปเที่ยวเฮาดีกว่ามาลูกมา
มามา
จ้าอันนี้ก็ลงสร้างของคุณเสือคุณสิงห์เลยค่ะเพิ่นสิเฮ็ดใหม่เพราะว่าโต๊ะเก่าเพิ่นสิม้างออก กับบ่หูน้ำเพิ่นคือกันเด้อค่ะขอโทษขออภัยเด้อค่ะ เพิ่นก็สิม้างออกแล้วว่ามันบ่ถูกธรรมเนียมถูกหลักการเพิ่นละว่าเพิ่นจะค่อยเฮ็ดใหม่อีกค่ะ เพิ่นกำลังขึ้นเสาขึ้นหยังจ้ะ
เออ ไป
ลากอไผ่นี่มักแห้งเนาะ
ไข่หวานนี่
กอไผ่หวานบ่ แซ่บบ่ลูกแซ่บบ่
ยังไม่ทันได้ออกมาเลย คือยันฝนบ่ทันออกมา เอาทีละลูกมา เอาละ
เจ้เพิ่นเอาเขาคอกแล้วเพิ่นบ่ทันทำความสะอาด เอาเขาห่มแล้ว
มามาพอแล้ว
ไปลูกไปไปไปหาเลาะหาพ่อ ผู้บ่าวซ้ำหน่อยซ้ำใหญ่ผู้สาวซ้ำใหญ่ผู้สาวซ้ำหน่อย
มามา
พอแล้วมันจะห่างของเพิ่นเลยนั่น
ไป
เจ้าของเพิ่นสิด่าได้ลูกบ่แม่น กอไผ่ปลาคือเฮาไปกินได้ลูก ต่อยหมวกแดงนี่ก็อย่าตกเด้อเดี๋ยวเจ้าของเขาสิกลับมาอยู่ได้ โควิดรอบสองนี่จักสิจังใดอีกนี่
มามามา
เด้อเด้อมาเด้อมาเด้อ
เดี๋ยวกินกล้วยเด้อพี่เด้อกล้วยเด้อ
นมก็มีตัว นม น้องอุบุญให้มานั่น เอาไว้ทะโล มาเด้อมาเด้อแม่ก็งวกน้ำก้นแล้วนั่น ทางเคยย่างกะตุยนุ่ยกะตุยนุ่ยไปแล้ว
กล้วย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 
เบไปบันไดอีกหน่อยเนาะ
พี่กล้วย
<laughs> ต้องมีแนวหล่อน้องเลิศลักษณ์นี่ เล่นน้ำเล่นน้ำ <laughs> ถ้าแป้งบักอย่างรอพ่อน้ำข่อยก็สิเล่นน้ำตัวเนาะของมักข่อย หน้ากะลายปันกับแก่มื้อนี้ แต่ว่าพอทาแป้งให้ผมเฮ็ดหยังหน้าคือลายแท้ ลักกินหญ้าพี่ปีใหม่บ่นั่นนั่นนั่นลักกินหญ้าก็อีกแล้ว
มาเด้อมาเด้อ
ละอย่าลักของเพิ่น พี่ปีใหม่สิได้แล้วนั่นพอเสียมสิได้แล้วนั่นเขา หญ้าเขากำลังงาม
มาพอแล้วพอแล้วมา พี่มา
อ่าหญ้าเฮาก็มีอยู่ลูก
เอาสบายใจไปเลย
อย่าลักหญ้าเขาเขายังแต่ <laughs> บ่มีหญ้ากินคือกันลูก ของเฮาก็ยังบ่มีกิน
ไอ้มาพี่
<laughs> บ่ฮู้หม่องเขาพ่อน้องแล้วบ่หม่องไปถอยลูกถอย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 
เขาทั้งคนไปเขาทั้งคน
หาหม่องเขาบ่พ่อแล้วคอกเป็นสุขนี่อยากเข้าไปหาน้องแห้งพุ่น <laughs> ฝ่าวแห้ง อันนั้นถังน้ำกินน้อง ดาวบ่นั่นถังน้ำกินน้องดาวบ่นั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่เดี๋ยว
บ่ฮู้หม่องเข้าแล้วบัดหันนี่ บ่ฮู้หม่องเข้าหม่องออก
พุ่นเห็นบ่ดาวมีหอดแจ้งน้ำประกันดูดกินโลด
หูดูดคึกบ่บูเลิศลักก็ได้
ดูดนี่ก็สิได้ดูดละ
มาฮอดบ่อยากหยังอยาก ฟ้าวแห้งฟ้าวในความกิน โอ้ยคุณหลงไอ้คุณหลงมาอยู่ข้างหลังก็บ่บอกนะว่ามาอยู่ข้างหลังกัน พี่ก็หน้าแดงโอ้โทษที่หมวกแดงหน้านวล มาขอกินหญ้าน้องอีกแล้วเด้อค่ะนี่ ไปบ่อนใดกินบ่อนนั้น
งูเล่นบอลอันนั้นบ่บอลนั่นเอาโยนให้เล่นเล่นซื่อๆนี่
อืมเลิศลักบ่กล้าดอกบ่เคยเล่นแต่น้อย
งูเล่นบ่ บ่กล้า
เล่นปึ๊บก็เอาง่าแทงเลย สิแตกของน้องนั่นตัว
บอกเพิ่นที่เพิ่นส่งมาให้หลายลูกอยู่เล่นวะ
เอาลองเอามาใส่เบิ่งเจ้า ห่ามันเล่นเป็นแต่ว่ามันบ่เคยเล่นแต่น้อยมันเล่นแต่บอลอันกะละแม
อ่าไปดึงหมวกพี่ได้เลย
อยากได้บ่เดี๋ยวพี่สิให้ใส่อยู่ <laughs> ให้พี่ใส่อิ่มก่อน <laughs> ละเอาหมวกอีหลีละ <laughs> เท่เท่ อยากได้หมวกพี่พี่คือหมวกแดงงามแท้ <laughs> พี่นี่หางสี่ละพุ่นเห็นบอลบ่ได้น้องแซวอย่างเดียว บ่ฮู้เล่น สร้างเลิศลักษณ์สร้างโบราณบ่ฮู้เล่นบอล อืม กินอย่างเดียว
อู้ย่านย่านนะ
ย่านตัว
บ่ละกบไปลูกกบไปเออกบ
ดาวเดี๋ยวพ่อแม่ ดาวดาวเดี๋ยวพ่อแม่
พี่นี่ก็บ่กล้าเล่นมึงหันดากให้บอลแล้วนั่นบ่กล้าเล่นย่าน
นั่นตู้ยันใจนะ
บ่โอ้แตกโอ้แตกโอ้แตกเพิ่นฮู้โยเพิ่นฮู้โยอีกละอ้าอ้า บ่แตกซ้ำเพิ่นเพิ่นฮู้โยพุ่น เพิ่นฮู้แพงของเล่นเพิ่นตะละเนาะ
เอาทับตัวไหน
ว้า
โอ้เอาขาเข้าแน่
ลามาลูกบอลพี่ลาเห็นน้องบอลนี่น้องเล่นลูกบอลนี่ลูก นั่นขั้วได้จ้อยนั่น นั่น เก่งอีหลีตะละเนาะน้องดาวนี่ พุ่นพุ่น นักฟุตบอลทีมชาติเด้อค่ะนี่ น้องเลิศลักษณ์บ่ฮู้เล่นบอลลาบ่ฮู้เล่นบอลทีมบ่ฮู้เล่นบอลบ่ได้เป็นนักกีฬาทีมชาติคือน้องดาวดอก
พี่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 บอลอยู่พี่บอลอยู่พี่ บอลอยู่พี่
เคลียร์บอลให้แน่น้องดาวบ่ถึง <laughs> เลิศลักษณ์ญาติบอล <laughs> แลนเสียง เตะใส่แล้วลูกเตะใส่เลยเลิศลักษณ์งง สร้างโบราณเลิศลักษณ์นี่ย่านบอลสู่น้องดาวบ่ได้พุ่น
โง่แท้โง่แท้
<laughs> แล่นอ้อมคอกยันลูกฟุตบอลเซ็ตบัดทานี้ ยันง่วนแล้วบัดนี้ยันลูกฟุตบอลอีกบัดนี้ล่ะเลยเตะใส่เลยลูกเตะใส่เลย เตะใส่พี่เลิศลักษณ์พุ่นน่ะเออเตะใส่เลยน่ะเออเออนั่นน่ะ พี่เลิศลักษณ์ยันลูกฟุตบอลเตะใส่เลยลูก
เออนั่นแหละเออเตะ
หางสี่ละย่านแห้งละพุ่น
กำลังจะเอาขาหลัง
บ้านหูกาเล่น หูเล่นตะลูกฟุตบอลพี่แม่ บอลใหญ่บ่หูเล่น
ลุงเล็กคือเก้าหมดแล้วลุงใหญ่กับลุงเล็กคือเก้าแล้วตัวเขาก็เลี้ยงเขาก็เลี้ยงสร้างนี้มึงคน
<laughs> ติง <laughs> อย่า อย่าลูกฟุตบอล อย่าลูกฟุตบอล <laughs> อย่าลูกฟุตบอล <laughs> อย่าลูกฟุตบอล <laughs> น้องน้องเต็งไว้อย่าลูกฟุตบอล
ไปได้หรอ เล่นออกข้อกันยากอีกอ่ะ
ญาติจะได้ญาติบาดไปเขาเล่น
<laughs> พี่แลนหนีน้องเตะใส่พี่แลนหนี <laughs> บ่กินแล้วก็มา กับเพิ่นก็สำแดงจังซั่นล่ะสำแดงแรงฤทธิ์ มักเล่นน้ำเนาะ
เป็นตาญาติแท้ได้หรอคุณอ่ะเรียกขาย
เออ หลาใส่เลยหลาเออ อาศัยพี่เลิศลักโลดคนหางโง่นั่น ยานหลอดฟุตบอลโอ้ยตายบัดนี้ตายแท้ๆเลิศลักตายแท้ๆล่ะบัดนี้ <laughs> เนี่ยได้แนวล่อพี่แล้วบัดนั้นนี่พี่ยันลูกฟุตบอลเตะใส่ลาเออเตะใส่เออนั่น เออเออเออปีนคอกแล้วนั่นยันแห้งปีนคอกนี้ล่ะ
โอ้ย
<laughs> เซ็ตบัดนี้ขาลงบ่ได้เซ็ตบัดนี้ขาลงบ่ได้เซ็ต หนึ่งสองอึ๊บ อืมเก่งตัวล่ะ คนขายเหียนปานนั้นเซินอยากปีน หืมย่านยังว่า เมืองน้องเขาเล่นวันนั้น จอบแต่สิกินอย่างเดียวแล้วน้องก็เล่นลูกฟุตบอลอย่างเดียว ไปแล้วไปแล้วไปแล้วลาเออเออเออลาไปหารถเออเออนั่นเตะไปหาพี่พุ่นน่ะ พี่ตาขาวยันลูกฟุตบอล <laughs> เซ็ตเซ็ตเออเออเออขาถึกน้อยนึงก็ย่านแล้วบัดนี้ สิไปอยู่ เฮ้ยมวนคักเนาะน้องดาวนี่มวนแห้ง เต็งอึบ อึบ พี่ก็จะลูกฟุตบอลบ่กล้าเข้ากล้าน้องมื้อนี้ ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อที่เว้าอิหยังผิดพลาดไปก็ได้ เบิ่งเบิ่งน้องเล่น ผู้พี่ก็ย้านลูกฟุตบอล พี่ย้านลูกฟุตบอล บ่กล้าใกล้น้องเลยมื้อนี้
บ้านประกันเลยน้ำฝนวันประกันเลย โอ้ยมีเวลาหอนเป็น
สิเปิดคอกนี้แล้วยันลูกฟุตบอล <laughs> แต่ลิตนเนาะ <laughs> บ่กล้าเฮ็ดพี่ดอกเขา น้องก็บ่กล้าเฮ็ดพี่ดอกเพราะว่าพี่เขามีอันมีดอีดาบยาวกว่าหน่อยนึง ขอบคุณโครงการคชอาณาจักรด้วยค่ะ ที่ให้ที่อยู่อาศัยของครอบครัวพายเลิศลักษณ์ด้วยจ้า ขอบคุณคุณเสือคุณสิงห์ที่ทำช่องให้น้องเลิศลักษณ์ด้วยจ้า ย่านแห้งละปุ่นพูดว่าพี่กับย่านลูกฟุตบอล ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ครอบครัวพายเลิศลักษณ์ด้วยจ้า หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ก็เป็นหนึ่งกำลังใจของครอบครัวพายเลิศลักษณ์ด้วยจ้า ขอให้แม่แม่ เอฟ ซี พ่อพ่อ เอฟ ซี
อยู่ได้มาจากไหน เอาเลยเตะดา
ให้มีแต่คนรวยๆสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงกันจะผู้สุขคนด้วยจ้า
เดี๋ยวก่อนเดียว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮักเลิศลักษณ์น้อยๆบ่ฮักหลายแต่ก็ให้ฮักดนๆเด้อจ้า
ผู้เราเลี้ยงน้องน่ะ
ขอบคุณค่ะ